เก็บบักแตงไทย แตงไทยจ้ะแตงไทย แตงไทย แตงโมฮะ พอแล้ว แล้วก็แตงโม มาแตงโมจ้าแตงโมแตงโมพุ่นน่ะ แตงโมแตงไทยจ้ะพี่น้องแตงโมแตงไทยเต็มนาเลย พาเบิ่งติล่ะมันหวานวะ โดกคัก ข้างบักข้างบักทั่วตา เย็นนี่หลี
เรียกให้มาเรียกให้มาได้ไม่เรียกให้ไปเก็บหรอก เห็นลมมันเย็นดี เหรอ
เออ
ลมเย็นเย็น
หน่วยบักไง
พัน
แล้วปืด
หนอนตัวเบลอเลย
แล้วบอกให้เก็บเอาเนาะก็เอาตัว
เมื่อเราหกสิบบาทนี่
โอ้
ปืดตาแล้วก็ปลูกได้อันดีใช่ปะ
ว่าคัน
อากาศมัน
คันคันกวน